สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
อยู่วัดบ้านนา
คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆอยู่ทางฝั่งลาวอีกคลิปหนึ่งครับ
มามื้อนี้
อันนี้เป็นวัดที่น้องออสอาศัยอยู่
มาส่งพระให้
ที่คอยอาศัยอยู่นี่เองเนาะ
มาส่งพระอีแม่
มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ครับ ผมกับน้องชายอีก2คนแล้วก็น้องสะใภ้ ลงมาสรงธาตุให้แม่แล้วก็ให้ปู่ย่าตายาย
ตอนนี้ ซ้อมกลองอยู่
มีแม่แล้วก็น้องสาวนำเนาะ
ชุดอยู่
ตามประเพณีของคนลาวแล้ว วันสงกรานต์วันที่ 14 15 16สิเลือกเอาวันใดวันหนึ่งลงมาสรงพระ แล้วก็หลังจากที่สรงพระแล้วเขาก็มาสรงธาตุของบรรพบุรุษของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เฮาสิสรงธาตุพ่อแม่ก่อนอาจจะมาสรงพระก็ได้หรือสรงพระก่อนก็ได้ฮะเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่
โอ้คืองามแต่ว่า
ช้านานนะครับ บ้านนี้ชื่อว่าบ้านนาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเป็นบ้านที่ ผมอาศัยอยู่นั่นเองครับ จริงๆแล้วบ้านนี้บ่แม่นบ้านเกิดผมครับ บ้านเกิดผมผมเกิดอยู่แขวงเวียงจันทน์เมืองวังเวียงครับ แต่ว่า พ่อเป็นคนสะหวันนะเขตครับ แม่เป็นคนเวียงจันทน์ พ่อเป็นทหารพอพ่อไปพบอีแม่อยู่เวียงจันทน์เลยได้กันแต่งงานกัน <laughs> พอมีลูกมีเต้าแล้วก็พากัน ย้ายมาอยู่สะหวันนะเขตนะครับผมย้ายมาอยู่สะหวันนะเขตนี่อยู่หมู่บ้านนี้แต่อายุผมประมาณ 5-6 ขวบครับพอจำความได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เรียนหนังสืออยู่บ้านนี้ครับ จนผมใหญ่เป็นบ่าวอายุ 18 10 พอ 19 20 ปีนะครับ จบม.6 ผมก็เลยมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ก็หลายปีแล้วครับ จนมาฮอดซุมื้อนี่แหละครับผม ปู่ย่าตายายแล้วก็ลูกหลาน ที่เสียชีวิตไปก็ธาตุก็อยู่เลี้ยงกันไปนี่แหละครับ ทุกๆปีก็สิพากันมาทำความสะอาดธาตุแล้วก็ สิเอาของไหว้ หยังมาให้เพิ่นเป็นการเคารพเพิ่นเป็นการรำลึกถึงเพิ่นก็ว่าแม่นครับ ข้างๆก็สิมีแต่ลุงป้าอาอาเสียชีวิตไปครับ แล้วก็ไอ้ตอนที่ผมบวชผมก็มาบวชอยู่วัดนี่แหละครับมาบวชตั้ง2รอบแล้วครับก็อยู่วัดแห่งนี้แหละครับ ตอนนี้เจ้าอาวาสที่ผมบวชนะเพิ่นได้สึกไปแล้วมีเจ้าอาวาสองค์ใหม่มาครับ สภาพวัดก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ตอนนี้หอแจกเอิ้นหอแจกเนาะหอแจกเพิ่นก็ยังหอแจกเพิ่นกำลังรื้อออกของเก่าเพิ่นกำลังสร้างใหม่ตอนนี้ ตอนที่ผมไปบวชน่ะเป็นหอแจกตัวเก่า ก็ถือว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงการก่อสร้างใหม่เนาะ ส่วนว่าหมู่บ้านก็ ยังเป็นบ้านนอกบ้านนาเนี่ยแหละครับยังเป็นบ้านนอกบ้านนาอยู่ แต่ว่าโชค อย่างหนึ่งคือบ้านที่ผมอยู่นั้นมันติดถนนใหญ่ครับพี่น้อง ติดกับเส้นทางเลข9เพราะว่าทางเส้นเลข9นี่มันสิมาจากมุกดาหารแล้วก็ ยิงยาวไปสู่ประเทศเวียดนามเลยครับผม บ้านผมนี่ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองสะหวันนะเขตตัวจากด่านมิตรภาพไทยลาวประมาณ50 กิโลเมตรประมาณนี้แหละครับถือว่าบ่ไกลปานใด
เคลียร์เวียกมันแล้วเราไปน้ำดังมันจังมาถือว่าเฮาเห็นแล้ว
ยังจับกล้องอยู่บ่ ยังจับกล้อง
เป็นวัดบ้านเราเด้อวัด วามีที่พักสงฆ์ พักสงฆ์ อันนี้หอกองได้พี่น้องไว้บ้าน เบิ่งหอกองกับสภาพบ้านเมือง หอกองแล้วจ้าเทื่อนี่ บ้านเฮา สบายบ้านเฮา ตั้งเองอันนี้เป็นหอแจกเนาะหอแจกที่กำลังสร้างใหม่หอแจก นี่หอแจกตอนที่ ค่อยบวชค่อยมาบวชอยู่วัดนี่แหละตอน กำลังสร้างใหม่พี่น้อง อันนี้คือกุฏิบ่อนที่พักสงฆ์เนาะ ที่พักสงฆ์ ไปสงฆ์พระ อันนี้ก็โบสถ์หรือว่าสิม วัดบ้านนอกโบสถ์ สงฆ์พระ โอ้มาสงฆ์พระเด้อสงฆ์พระอยู่บ้าน สงฆ์พระสงฆ์พระ มาเถาสงฆ์ก่อน เถาสงฆ์ก่อนเถาทายเถา น้องนางสงฆ์ก่อน สงฆ์ถึงบ่ ดีบ่ อ่ะอีกทีหนึ่งอ่ะ ให้เกียวโชว์นะ โอ้ยจะดีไม่แห้งเด้อขอความปีใหม่โสมีโสมีลาบเด้อ น้องอาเนาะ เลขออกให้ถึงเลขมานี่
เฮงๆเด้อถึกเลข
เฮงๆรวยเด้อ
ถึกเลข
เอ้า เฮงๆรวยได้มีได้หวยออกเลขออกได้มานี่ขอให้ถึงเลขถึงเบอร์ได้มีได้ ให้อยู่ดีไม่แห้งเฮงๆรวยเด้อ อืม พอซดหัวปะ พอนะพอ
ถอยถอยแน่เพราะได้น้ำเพิ่นนี่นะ เพราะได้กวัดนะพลอย
ตัวอายุลุมผุนป่า
มันบ่ ก้มได้แล้วเจ็บหัวเข่าเลย
นี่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 เอาเนี่ยอ่ะ
บ่แล้วน้ำบ่ได้ถือผ้าเด้เอาน้ำล้างผ้าเด้
อ๋อ อ๋อ
ตรงแล้วนะ
เฮ้ยนี่แน่ใกล้ๆแน่พอจะได้น้ำเพิ่นนี่ เออล้างเอาน้ำ
เออล่าง
ขี้ไข่เพิ่นนี่นะ
เออ คนนะคนพระ
ได้นางตรงอะไร
โอ้พระแก้วมรกตเนอะเนี่ย
เอาได้บัตรเลย
นี่เราตกไว้ เออนี่เราตก
ผักก็ใต้ยาก
ไปแก้วไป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 กับแม่ไปลูกไป
บ่ผักนี่เนาะ
มาสามองค์เลย
คอย
ยังลูกไหว
คอย
สาธุสาธุลูกหมา
อันนี้หูยังเธอแฟนค่ะ เออ ตะกี้บ่ เขาถ่ายไว้ตะกี้บ่
ด้านหลังในด้านหลังวัด ด้านหลังวัด อยู่ด้านหลังมีแต่ถาดเต็มเลย แนวไปก็เป็นทงนาพี่น้องเลย อันนี้ฐานยาทานนั่นนี่สาธุ
ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
มาแห่แม่นบ่ค่ะ ป้าถูกเด็กน้อยไป เออเอาอีกดิเอาคลิปก็ดี
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
อืม
นิดหน่อยอยู่กับมือถือไม่อยากไปแต่พ่อแม่บ่แต่งอีหลีไปเด้อจำได้บ้านเด้อ
อืม
ไปแม่ไปแม่ยังบ่อยากไปเลย
ไปแห่ดอกไม้ ตีในแม่กองนั่น เออไปแห่ดอกไม้เด้